สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงศูนย์วัฒนธรรมแล้วนะครับ มาถึงศูนย์วัฒนธรรมที่จัดงาน งิ้วแล้วนะครับ ตอนนี้มีของขายเยอะแยะนะครับ เอ๊ะดูตรงไหนวะปาม ตรงไหนวะปาม ข้างหน้านี้เปล่า โอ้ใช่แล้วปามนี่เก้าอี้เขามันมีคนจองแล้วว่ะ ตาแล้วเก้าอี้คนจองเพียบเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะ ตอนนี้มาถึงศูนย์วัฒนธรรมแล้วนะครับ เนี่ยเด็กนั่งไปก่อนเดี๋ยวตอนที่เขาจบงานนั่นนะตอนนี้เขาเล่นอยู่ไม่บอกช่วยๆหรอกนั่งแถว3แถว4ข้างหน้าแถว3คน ตอนนี้มาถึงศูนย์วัฒนธรรมแล้วนะครับ ตอนอยู่ในงาน ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะครับ เขาบอกการแสดงทุ่มครึ่งนะครับการแสดงทุ่มครึ่ง ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับคนเริ่มทยอยมา สวัสดีครับตอนนี้อยู่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับคนมาเยอะมากนะครับตอนนี้ คนเริ่มมากันเยอะนะครับตอนนี้มีการแสดงแล้วนะครับตอนนี้การแสดงอยู่ ตอนนี้คนเยอะนะครับ ใครที่ยังไม่มาครับมาได้นะครับตอนนี้รีบมาได้นะครับตอนนี้มีคนมากันเยอะนะครับ โอ้โหที่นั่งจะเต็มแล้วนะครับที่นั่ง คน ยังมีที่นั่งอยู่นะครับใครที่ยังไม่มาได้นะครับยังมีที่นั่งเหลือนะครับยังมีที่นั่งเหลือ ขณะอยู่ไกลนะครับ
พวกเราศิลปินเพลงพื้นบ้านนะครับได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรม
คนเยอะนะครับตอนนี้คนเยอะมากแล้วครับเริ่มมากันเยอะมาก
วันนี้พ่อเพลงแม่เพลงมากันจากหลายจังหวัดไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะเชิญออกมาร้องเพลงฉ่อยเพลงแซวเพื่อแสดงความสนุกสนานของเราชาวพื้น
ชมฟรีนะครับใครรีบมายังมาทันครับ ใครที่ยังไม่มามาได้ตอนนี้นะครับยังมาได้อยู่ครับ
ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
อุ้ยขนาดเด็กๆเนี่ยยังขนาดนี้มาดูรุ่นครูที่ว่าจะขนาดไหน มีแต่วันวันกระตอกกระตอกกันเลย
อีไม่ปลา ทองของพี่เนื้ออ่อนน้องจะไปอุ่นอก ของเขาผู้อื่นขึ้นชื่อว่าจะจากออกปากว่าจะลา
คณะกรรมการก็มาแล้วนะครับ
ก็พี่มากินน้ำตาก็อยู่ทุกค่ำคืนก็อีแม่เนื้อกลิ่งเกลียงคลายมันยางหน้ากลองพี่มาหลงรักน้อง
ไม่ได้รำกับเขาด้วย เดี๋ยวก็ถ่ายใกล้ๆนะครับไปถ่ายใกล้ๆ
แทบลืมหน้า
ทันครับทันครับทันครับ
ฉันมารักชายหลายเล่ฉันยังไม่รู้ทำเล จะเป็นรักลายกันหรือรักดีแต่ฉันกลัวจะหลอกนะให้น้องหลอก เด็กดอกรักของฉันไปกินเล่นจะทิ้งเอาไว้ให้เป็นเล่ เกลื่อนดง